ว่านคันทมาลาคืออะไร ต้นว่านคันทมาลามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Curcuma Sp จัดอยู่ในวงศ์ขิงหรือ ZINGIBERACEAE ต้นว่านคันทมาลามีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า คันทมาลา ว่านขาว ว่านนางคำขาว ว่านคันทมาลาน้อย ว่านคันทมาลาเป็นต้น ต้นว่านคันทมาลามีถิ่นกำเนิดอยู่ทางจังหวัดจันทบุรี จัดเป็นพันไม้ลงหัวล้มลุก ลำต้นแทงขึ้นมาจากหัวคล้ายกับขิงข่ากระทือ ไพลและอีกมากมาย มีลำต้นเทียมสูงกว่า 1 เมตร ลำต้นใต้ดินเป็นหัว หรือเง่าขนาดใหญ่ หัวหลักมีลักษณะเป็นรูปไข่แคบ เนื้อในแบ่งออกเป็น2ส่วน โดยชั้นนอกจะเป็นสีม่วงดำ ส่วนชั้นในจะเป็นสีขาวอมเหลือง หัวมีกลิ่นเผ็ดร้อน คล้ายกับว่านพระตบะ แต่แขนงย่อยทั้งสองข้าง มีข้อและปล้องชัดเจน พันไม้ชนิดนี้ขยายพันธุ์โดยใช้หัวว่านลงดิน โดยดินที่นำมาใช้ปลูกคือดินปนทราย ซึ่งกลบดินให้พอมิดหัวว่าน แต่อย่ากดจนแน่น แล้วรดน้ำพอให้ดินชุ่มทั่วกัน ว่านคันทมาลาจะเจริญงอกงามได้ดีในช่วงฤดูฝน พอถึงฤดูหนาวใบจะตาย ใบต้นว่านคันทมาลา มีรูปร่างคล้ายใบว่านมหาเมฆ และขนาดของใบมีขนาดเท่ากับใบพุทธรักษา โดยมีใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปรีแกมขอบขนาน และมีเส้นกลางใบเป็นสีแดงเข้ม ดอกต้นว่านคันทมาลาออกดอกเป็นช่อที่ปลายลำต้นเทียม มีใบประดับตอนล่างเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนปลายเป็นสีม่วงแดง ส่วนใบประดับตอนบนเป็นสีม่วงแดงทั้งใบ ดอกเป็นสีเหลืองอ่อน มีแถบกลางเป็นสีเหลืองอ่อน ลักษณะของกลีบดอกที่แลบออกมาจากซอกกลีบประดับจะเป็นสีเหลืองสด ลักษณะเป็นรูปกรวยยาว ลักษณะของดอกคล้ายกับลูกสับปะรด มีกลีบดอกเป็นชั้นๆ ดูสวยงาม ข้อมูลทางเภสัชวิทยาของว่านคันทมาลา 1. สารสกัดยาพอลิแซคคารายจากว่านคันทมาลา โดยสกัดด้วยน้ำร้อนและตามด้วยการตกตะกอนโดยเอทานอล แล้วนำมาทำให้แห้ง หรือนำมาทดสอบฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระ โดยมีโมโนไดพินอลไดพิคริลไฮดรอกซิลหรือ DPPH ซึ่งเป็นอนุมูลอิสระ โดยผสมสารสกัดยาพอลิแซคคารายกับน้ำกลั่นที่ความเข้มข้นตั้งแต่ 0.5 1 2 3 และ 4 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร พบค่าเปอร์เซ็นต์การต้านอนุมูลอิสระ DPPH มีค่าเท่ากับ 72.13 54.89 38.62 18.94 และ 13.91 ตามลำดับ และมีค่า EC 50 เท่ากับ 2.67 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร 2. นอกจากนี้ยังนำมาทดสอบฤทธิ์การเพิ่มจำนวนเซลล์ของเซลล์สร้างเส้นใยที่มาจากเนื้อเยื่อเหงือก โดยใช้ระดับความเข้มข้นที่แตกต่างกันของสารสกัดยาพอลิแซคคารายแล้วจึงทดสอบด้วยสาร MTT Assay พบว่าสารสกัดที่ระดับความเข้มข้น 0.01 0.1 1 และ 10 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร สามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ได้ โดยที่ระดับความเข้มข้น 0.1 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร สามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ได้สูงสุด ประโยชน์และสรรพคุณของว่านคันทมาลา 1. หัวว่านคันทมาลา มีกลิ่นและรสชาติ คล้ายกับว่านนางคำ นำมาฝนกับเหล้าหรือน้ำส้มสายชู แล้วชุบด้วยสำลี ใช้อมไว้ข้างๆแก้ม ค่อยๆกลืนเอาแต่น้ำทีละน้อย เป็นยารักษาต่อมทอนซิลอักเสบ และรักษาฝีในลำคอ 2. หัวใช้ฝนกับเหล้าทาแก้การเจ็บคอ 3. ใช้เป็นยาแก้บิด แก้ท้องขึ้น ท้องร่วง ด้วยการใช้หัวว่านนำมาฝนกับเกลือสินเธา แทรกกับน้ำร้อนหรือน้ำปูนใส แต่วิธีนี้ไม่ได้มีการระบุวิธีใช้ และไม่มีข้อมูลยืนยันที่ชัดเจน 4. หัวใช้ฝนกับน้ำปูนใส ใช้ทาท้องแก้อาการปวดท้องในเด็ก 5. หัวนำมาต้มหรือดองกับเหล้าขาว กินเป็นยาชักมดลูกให้เข้าอู่เร็ว ในรายที่เพิ่งคลอดบุตรอยู่ในเรือนไฟ 6. หัวนำมาโขลกและห่อด้วยผ้าขาว ใช้ดองกับเหล้าขาว กินเป็นยาแก้ริดสีดวงทวารหนักและลำไส้ 7. หัวใช้ฝนทารักษาอาการเคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ และอาการบวมได้ดีมาก 8. หัวใช้ตำพอกรักษาฝีคันธมาลา ฝีประคำร้อย และรักษาฝีได้ทุกชนิด ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งระบุว่าให้นำหัวว่านที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว มาโขลกให้ละเอียดผสมกับเหล้าโรง 40 ดีกรี ใช้หัวว่านพอประมาณ กะเหล้าให้พอท่วม หรือจะใช้สูตรเหล้าโรง 1 ขวดต่อหัวว่านโขลกละเอียด 1 ใน 3 ส่วนของเหล้า 1 ขวดก็ได้ ดองให้ครบ 24 ชั่วโมง แล้วตักมาดื่มครั้งละ 1 แก้ว วันละ 2 เวลาเช้าและเย็น จะก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ จะมีสรรพคุณเป็นยารักษาฝีต่างๆได้เด็ดขาดนะ โดยเฉพาะฝีประคำร้อย ฝีมะม่วง แต่ก่อนจะใช้ต้องกล่าวคาถากำกับ คือนะโมพุทธายะ 3 จบทุกครั้ง 9. ดอกของว่านคันทมาลา มีกลีบดอกเรียงเป็นชั้นๆ ดูสวยงามแปลกตา จึงนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป 10. หัวว่านใช้กินเป็นยาคงกระพันชาตรี โดยนิยมนำมาปลูกไว้ในบ้าน แล้วนำหัวว่านมาเสกด้วยคาถาพระเจ้า 5 พระองค์ คือนะโมพุทธายะ 3 จบ แล้วนำมากินจะช่วยให้คงกระพันชาตรี ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย